ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้
ขอโทษทีข้ายิงไปหน่อย ไอ้อยู่ไหนกันอะ
อยู่ไหนวะโอโม่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่ทีม อยู่ไหนกันอะ
ฮากา
ตินไม่รู้อ่ะเจจะให้รวมไหนอ่ะ
รวมรวมกันหลายตีก็ได้พี่ รวมนับเพิ่มหน่อยได้ว่ามีกี่คนแล้วเนี่ย
นี่แหละประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละ
เราไปเราไปหาเก็บตัวหลุดมันดีกว่า
เชโดมันคงหลุดให้มึงอะเนาะ กูถามจริงเฮ้ยไอ้เจ
แล้วจะหลุดแทนพี่ กลุ่มใหญ่อะ
อ้าวพูดอะไรอ่ะ โอ้ยขอโทษครับเจ อัศเดิมนั้นข้าไม่อาจเลี่ยง ข้าขอโทษ สรุปกูเป็นคนนำสรุปมึงเป็นคนนำพวกกูเหรอมึงกูนำมึงเนี่ย
นี่พี่ ผมเติมมาไม่น้ำมันจะหมดหรอรถอะ
อ๋อโอเคเจโดโอเคแล้วไป ปะ อยู่ไหนกันนะไอ้ไก่ไอ้ไก่อยู่ไหนอะไก่คอมอะ
นำของกันอยู่พวกเนี้ยมันงำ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 ของกันอยู่เลเวลล่างแน่นอน
นั่นดิพี่
อยู่ไหนอะมาติน
มาตินแจกของเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่
คนใส่รถเสร็จยังติน
ไปกันละ
อะไรนะอะไรนะ
มันอยู่โรงพยาบาลมันอยู่โรงพยาบาลมัน
ใส่รถเสร็จยัง
อุ้ย
อยู่โรงพยาบาล
ไปเอง
มันอยู่โรงพยาบาลเต็มเลย
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
I'm so sorry I'm so sorry
มาเลยพี่มาโรงพยาบาลเลยมา โรงพยาบาลเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่โรงพยาบาลสะพานโรงพยาบาลเต็มเลย
มันอยู่โรงพยาบาลเต็มเลย
ประมาณ หก
เอาเพื่อนเราโดนหลูบอยู่ไอ้ปื้ด
คน
อ๋อพวกเราโดนลูบโรงพยาบาลไอเจมารับดิเจ
โดน
อ่ะอยู่อยู่พี่ผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
รับปืนดิรับปืนดิ
ปื้ดอยู่ข้างใน
จะปืนออกมา
พี่ปืนยัง
ผมขับรถโหดเหรอพี่
มาก หลุดหมดอ่ะอันเนี้ยไม่มีใครตามได้ เดี๋ยวคมมาก
ก่อนพี่
ยิ่งเป็นพลังของเอลกาโต้นะ
รับพี่ปืนยังเจ
รออยู่รออยู่มันมีมาเจ็ดแปดคนอ่ะ
ยิ่งคนดูยิ่งดูลื่นเลย
ขอบคุณมากเป๊ป พี่เป๊ปขอบคุณมากพี่ชาย
ไม่เป็นไรน้อง
มันปากดีปะเชียวโม่อะ
สัสสัส
ใช่หรอ
แม่งด่าพี่สัสสัส
อ้าว ทำไมโดนเด็กด่าแล้วพี่
ไม่รู้เหมือนกันวะ ช่วงนี้ก็สงสัยเหมือนกัน
อ้าวเจ
เอาให้ปืนออกมาอยู่พี่
พี่มันจะตามผมปะ
อะไรหัวเขียวหัวเขียวไม่รู้นะ
ไม่ตาม มันรู้ว่าขับสู้อาเธอร์ไม่ไหว
มันล้อเล่นมึงไงเจ มันล้อเล่นมึงอะ
ที่ออกมาเนี่ยตอนเนี้ยมันเต็มเลยนั่นอ่ะ
ไป รถมึงไปก็ได้เจเดี๋ยวกูเอาไฟฟ้าเอาพี่ปืนหนีไปก็ได้ไปก่อนไป
มันกระจายตัวแล้วนะนอกบ้านอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ ที่เหลืออยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่แถวๆโรงพยาบาลนี่แหละ
ต้องถามพวก
เอ
กะหนี
ไปแล้วเหรอ
อย่าบังไล่ออกเจลบลบหน่อยลบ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 
ขยะจัด
เอาไอ้ปีเข้าเนี่ยเหรอปีเราไอ้ปีออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยคุยกับหมอไม่เสร็จเลย
มันบอกมันจะเป็นกองโจรอ่ะ
มันทำอะไรไอ้เปิดอะ
จะออกอะนะออกแล้ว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 
เมื่อกี้ไปทวงความเป็นธรรมให้กลัวมา
ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
โอ้เยอะมากไม่เป็นไรมันชนกันเอง ไหว
ไม่ไหวตรงไหนก็บอก
ตอนนี้อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาล
ไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรผิดพลาดไม่ต้องกลัว
โอ้โหรถแม่งแข็งกัก
มันไม่อุ้มกันนะมันไม่อุ้มกันนะ
เห็นนะ ไม่มันไล่มันไล่อยู่มันไล่อยู่เยอะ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 
มันไม่ไล่กูวะ
ไล่ผมอยู่
มันจะหลุด
ไม่กล้า
มาไล่กู
ไว้นะ
อยู่แล้วมันไม่กล้าอยู่แล้ว
ดิ โอ้
ตอนนี้อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาลพี่กำลังกำลังไปปั๊มโพรวม
ไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะ
พี่ปืนรอดแล้ว ผมพาหลุดละ
มันไล่ผมแทนมันไล่ผมแทน
ซ่อมอยู่อาเธอร์ข้างหลัง
พี่บอกแล้วว่าว่าให้เองแบบสะบัดไปไกลเลยให้รถ
ใช่เจ จะได้รู้
อยู่
เล่นกับเพื่อน
เองมัน
ปั๊ม
เดี๋ยวพี่เวลานี้คนน้อย
มันไอ้นี่
ปั๊มโพรวมปั๊มโพรวมปั๊มโพรวมจะถึงแล้ว
ได้ได้
อย่าไปหิวเล่นอย่างนั้นเลยพี่อันนี้ผมบอกพี่ไปก่อน เพราะถ้าเราโดนขึ้นมาแล้วเราโดนโดนเป็นห่อเนี่ยเราจะซวยเอา
อืม
อะไรเกิดขึ้นได้พี่เน้นชัวร์ถ้าเราอยากชนะ
ที่พูดมามีเหตุผล
แล้วมันตามไม่ทัน
จริงๆก็เล่นกับเพื่อนดีกว่า
ปัดหลุดไปก่อนปัดปัดหลุดไปก่อนปัดปัดไปน้อง
ได้
เอางั้นผมขี้เกียจแหละเมื่อกี้เนี่ยเอาตรงอะขี้เกียจอะจบไหมแป๊บ
อืมลงไปตีก็ได้นะจริงๆแต่ขี้เกียจเฉย
เจเป็นไงบ้างเจ
เอาละละละ
ไปซื้อกล่องเพิ่มพี่พี่เป๊ป
กระจายอยู่กันหมดเลยเหรอพวกเรา
อะไรนะ
กระจายกันหมดเลยเหรอพี่พวกเราเนี่ย
ไปไหนนะ
ไม่ตอนนี้เรากระจายกันอยู่หมดเลยเหรอ
เออ มึงก็เรียกรวมดิ
มามารวมแถวกันหลักคาสิโนเลยพี่ตรงตรงสนามบอลเนี่ยมา
ลงไปซื้อสิ
ๆแกล็อกรถอะ
อ๋อโอเค
เป๋าว่างเท่าไหร่ เป๋าว่างเท่าไหร่
สี่ ไม่พี่พี่พี่ก็ต้องเข้าใจนะว่าทำไมแบบผมแบบต้องใส่น้ำเสียงใส่พี่บ่อยเพราะผมอยากให้พี่แบบเป็นคนที่แข็งแกร่ง
อ่าฮะ
พี่เข้าใจผมใช่ปะล่ะ
อือฮึ
แบบเวลาแบบมีคนจู้จี้พี่อ่ะก็แบบเหมือนแบบมีคนแบบคอยบ่นพี่อ่ะผมอยากให้พี่เป็นคนที่แข็งแกร่งเพราะว่าแมวผมอ่ะผมก็ฝึกอย่างนี้
อืม อือฮึ ฝึกแมว
ใช่ ก็พี่เป็นแมวของพี่พี่เช็คไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ข่าวลือ
ผมเห็นพี่ยังมานั่งดมตูดกันอยู่เลย
ไม่มีข่าวลือหมดเลย
ถึงยังพี่ถึงกันยังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถึงแล้วถึงแล้ว
รวมหน้ากระหลักคาสิโนก็ได้ จะถึงแล้ว
แม่งสั่งอยู่คาสิโนกูมาถึงก่อนแม่งอีก
แต่ว่าน้อง
แต่ก็ดีพี่ฝึกมัน
จริง
มันจะได้แบบนำคนเป็น
อือฮึ
แต่โตด้วยตัวเอง เลิกร้องไห้ด้วยเป็นคนที่เข้มแข็งเฮ้ย
ก็อยู่กระหลักคาสิโนสองคันนั้น
หลายอย่างเลยเนี่ยถ้าอยู่ไอเจอะ
นี่ไปไหนหมด
จริง โพสต์ทวิตได้ไหมโอโมงมันคาโนเดสัตอะไรเงี้ย
พรุ่งนี้ค่อยจัดเซตใหญ่ให้มันแล้วกันพี่ วันนี้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
พี่อยู่ไหนอะมาร์ติน ฮัลโหลฮัลโหล เอ้าไปไหนหมดวะเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
เล่นแล้วน้อง
มึงถามนะเพื่อนเราไปไหนหมดมึงดูเวลาสิ อีเวนเอ้ย
น้อง
ตินมันหายไปแล้วเนี่ยมาร์ตินหายไปเนี่ย
เดี๋ยวพี่แยกแยกแยะให้จากัวอยู่บ้านพี่ชาลีฟพี่ชาลีฟอยู่บ้านพี่ชาลีฟพี่ตีอยู่บ้านพี่ชาลีฟ อ่ะ
ไม่ใช่ไปถึงคนในนี้ดิ
แค่ละ คนในนี้เหรอ
ใช่มาร์ตินหายไปไหนเนี่ยมาร์ตินอะ
ของอยู่มาตินเทรดของอยู่บ้านหรือเปล่า
เออ เออเออเออ
เฮ้ยไอ้กาอยู่ไหนไปไหนมา
ใช้ชีวิตใช้ชีวิตอยู่
ดูมันตอบแกเดี๋ยวดูมันตอบแกดิ
เล่นกองโจรมาเล่นกองโจรมา ไปไล่ตีตัวฟงตัวฟาร์มา
อืม
ดีนะบาเตอร์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะทุกคนนะครับสวัสดีครับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่สวัสดีครับพี่ยังไม่นอน
กลับมาบ้านก็ได้กลับมาบ้านเลยกลับมาบ้านเลย
พี่ยังไม่นอนกันอีกเหรอพี่ ยังไม่นอนกันอีกเหรอ
ไอ้บ้าน
เออกลับมาบ้านเลย
นี่มันก็หลายค่าเลยนะ
ก็เล่นไปเลยมันก็แยกเล่นกองโจรกองโจรไปเลยมันไม่อุ้มนี่ก็เล่นไปดิ ใครจะเล่นก็เล่นไปดิ
พี่โหดจัดครับมีครับโอ้ธรรมดาน้อง
มาร์ตินหายไปแล้วนะ
เฮ้ย
เออมันก็ให้มันพักผ่อนนั่นแหละวันนี้คนมัน
เจพี่เป๊ป
ว่าไง
น้อย
ผมจะเล่าถึงเนี่ยเลือดที่ติด
ไม่พี่
เท่าที่มีนี่ไง
อยู่ท้ายรถเนี่ย
อ่าฮะรอให้โอ้ยเลือกรอยเลือดนะ
อยู่ก็น่าจะเล่นยังไงก็เล่นไปเล่นเล่นแต่เล่นกองโจรดีสุดก่อน
สมัยนั้น ไอ้นี่เขาบ่นเฮียอะไรวะ สมัยนั้นผม เป็นอยู่กับพวกสมาคมแบบ พวกแบบมาเฟีย
เคยได้ยินมาลาง
ผมอะคือเมื่อก่อนอะคือในสมาคมเขาจะมีให้เลือกรถ จะบางคนก็เลือก อาร์ สามสิบห้า
อืม
แลมโบ
อือฮึ
หลายอย่างนู่นนี่นั่น
แรงๆทั้งนั้น
แต่คนมักจะมองข้าม อาร์ สามสิบสอง อะพี่
อืม
ทีนี้ผมถามว่าเอ้ยแบบมันจะมีแบบ เป็นเพื่อนผมมาที่อยู่ในสมาคมเดียวกันอะผมก็บอกว่า
สิบกว่าปียี่สิบปีที่คบกันมา
เฮ้ย ใช่ทำไมถึงไม่เลือก อาร์ สามสิบสอง คันนั้นมันก็บอกว่าโอ้ประวัติประวัติมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ อาร์ สามสิบสอง คันเนี้ย
อืมมีประวัติไทยคันนี้ยังไงเอ่ย
ใช่ ทีเนี้ยผมบอกว่าทำไมวะมันบอกว่าก็เมื่อก่อนนะมันมีแบบ เมื่อก่อนมาเฟียเราอะเขาเวลาขับขับชนแบบฆ่ากันอะฆ่ากันในฆ่ากันด้วยพวกปืนมีดกระบองอะไรพวกนี้ใช่ปะ
อืม อันตรายทั้งนั้น
แล้วก็บอกว่าอุ้มแล้วก็ทิ้งใช่ปะพี่อุ้มไปฆ่า
อืม
แต่ทีเนี้ย อาร์ สามสิบสอง คันเนี้ยเหมือนว่าคนที่คนขับอะรุ่นที่แล้วอะเขาก็ขับปกติแหละ
อืม
แล้วอยู่ดีอะตอนที่กำลังจะแบบลงลงแบบว่าคือตอนที่เขาเขาขับไปเขา drift นะ drift
อืมฮึอืมฮึ
แล้วก็เอาเอาหลังรถอะจอดจอดหันหน้าให้เนี่ยหลังรถคันนี้จอดหันหน้าให้คนแบบฝั่งตรงข้ามมาที่เป็นศัตรูอะ
อืม อืม
ทีเนี้ยแม่งจะลงรถใช่ป่ะอยู่ๆเครื่องแม่งสตาร์ทเองเลยวูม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 แบบเนี้ย
เฮ้ยเฮีย อืม
สตาร์ทเองเลยสักพักแม่งถอยไปพี่แม่งถอยไปชนคนตายไปพี่
มีอะไรนั่น เฮ้ยเฮีย
นี่แหละ สาเหตุที่มียังมีเลือดติดอยู่ตรงรถผม
โอ้ เรื่องนี้มันเคยได้ยินมาหลังๆสิบกว่าปีแล้วนะเรื่องเนี้ย
มาร์ตินโดนเราอยู่โรงพยาบาลพี่มาร์ตินโดนมันอยู่โรงพยาบาล
ใช่
โอเค
ไปมาโรงพยาบาลดิ
ไปกำลังไป
โอ้แต่โรงพยาบาลน่าเบื่อไอ้เหี้ยสถานมันเป็นพื้นที่เอาช็อตอะไอ้เหี้ยน่าเบื่อนะเว้ย
โอเค ที่โรงพยาบาล
รอรับเลยเจมึงรอรับเลย
รถแรงไปรับออกมาไป
มันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่แบบน่าเบื่อไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นอะ
อยู่โรงพยาบาลกันสี่ห้าหกตัวเลยนะ
ไม่ออกเตียงนอกเลยพี่เตียงหน้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วกลับโรงพยาบาล คนละสาระเลย เต๋อโดนด้วยด้วยวะ
ตีนน่ะโดนไอ้เหี้ยมันจอดทำไมกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
มารอรับเพื่อนหน่อยมารอรับเพื่อนหน่อย
เรื่องเดี๋ยวกูเอารถมาช่วยมัน
ตีนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อีกฝั่งอะเห็นปะ
ก็จะวัดกันแล้วเนี่ย
ไปเถอะนะมาร์ติน
ไปไหนนะ
กลับแล้วเหอะกลับเหอะ
ไปไหน ไปไหน
ปล่อยตีนเตรียมขึ้นรถกู
โจ๊กเข้าไปด้วยดิ
อ่ะมาตินจะไปด้วยเหรอให้เขาไปส่งไหนมาติน
ใช่ใช่ เองเองปลดเลยดิ
เฮ้ย เฮ้ยคนนี้นี่ว่ะ
ให้ไปส่งไหน
เฮ้ยสวัสดีครับผม
กูเสียงดังบ้านตกใจเลย
เฮ้ยชอบมากเลยคนเนี้ย
ตกใจมากเลยใจแป้วเลยสัตว์ตกใจเลย
ตกใจเลยสัตว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวยังครับเนี่ย
ร้อยข้าวต้มข้าวต้มมากินแล้ว
กินข้าวยังครับ
ไปยาวละทีนี้ยาว
เออนอนนอนนอนตอนไหนครับเนี่ย
อร่อยเหรอ
เอ้ยเรามาคุยกันหน่อยผมอยากคุยกับพี่มากเลยวันเนี้ย
ยาวเหี้ย
เฮ้ยเราคุยกันตรงนี้ก็ได้ พี่กินข้าวยังครับวันเนี้ย
เออเอาแต่น้ำมาตินไป
กินข้าวยังครับ
กินแล้วกินแล้ว
แล้ว
ไม่
ตีเป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหม
อ่ะไม่ได้ตีเลยยังไม่ได้ตีเลยดิ
พี่จะถอยไปไหนพี่ก็คุยกับผมสิ ผมชอบพี่มากเลยเนี่ย พี่
อะ
แล้วเป็นไงแล้วคิดไงกับกับ story ครั้งนี้ครับ
คิดใน story ครั้งนี้หรอ
ใช่ครับ
มันดูแบบว่าไม่รู้ดิไปเปื่อยดีเหมือนกัน
แต่ผมขอบคุณพี่มากนะที่พี่สอนผมครั้งนั้นอ่ะผมชอบมากเลย
อ๋อที่สอนขำมาเหรอ
ใช่ผมใช่ใช่ โคตรเฟี้ยวผมลองขำละ
ทำได้ยังไงทำได้
ฟันหัก
เตะทำไรพี่
ทำได้ยังไงทำได้ยังไง
ไม่ได้เลย
ใจเย็นใจเย็
ได้
น
ใช่เหรอเขาไม่ได้บอกว่าขึ้นรถมา
มาตีนโดนลูกโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ลูกก็นั่งอยู่กับเองเนี่ยไม่โดนลูก
ตอนแรกโดน
เฮ้ยแต่แต่พี่เท่จริง
ไม่โดนเพิ่งเอากลับมา
เองเท่กว่าเยอะเองเท่กว่าเยอะเองเท่กว่า
แล้วแล้วอันนี้อันนี้พี่มีพี่มีอาวุธอะไรบ้างครับ
ยังนะเอยังไม่หลบมาอีก
มีอาวุธอะไรบ้างครับ
พี่จะก่ออยู่ไหน
พี่เต๋อไป
มี
ไปเบิกรถเราใช่เปล่า
อยู่ไหน
ตัวกับหัวใจอย่างเดียว
ว้าย
ไม่มี
อุ้ยโคตรเท่โอ้โหเวลาขำนี่ผมชอบมากเลยแล้วอันนี้หิวน้ำไหมครับผมเอาน้ำไหม
ไม่ไม่ไม่ข้ากินน้ำส้มไปแล้ว
อ๋อ เอาเอาเอามาม่าไหม
ไม่เป็นไรข้าเขาไปต้มมาแล้ว
เอาเนื้อไหม
เนื้อข้าก็มีอยู่ในรถ
เอาเอาระเบิดประตูบ้านไหม
ไอ้นะระเบิดตรงบ้านเหรอ
ใช่เดี๋ยวบีบพี่ตู้ให้
ได้เลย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 
นายทำอะไรเนี่ย
เอาโทรศัพท์ไหม
โทรศัพท์มีแล้วโทรศัพท์มีแล้ว
เฮ้ยผมชอบมากเลยเอาเอาอีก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  โอ้
ไปหาตัวฟาร์มด้วยตีพวกหน้าโรงพยาบาล
เป๊ป ไม่เหมือนแก่ไปฮะไม่ใช่พี่หล่อไป
โดน แลนด์มาร์คพี่เต๋โดนเหี้ย
มาแลนด์มาร์กนี่มาแลนด์มาร์กดิทุกคนเลย
อะไรหน้าโรงพยาบาลแล้วพี่ติพี่เต๋ติกับหน้าโรงพยาบาลแล้วอุโมงค์โรงพยาบาลอุโมงค์โรงพยาบาลอุโมงค์โรงพยาบาล